ขอบคุณคุณกิตตินโบสด้วยฮะ100 ดาวครับขอบคุณครับ เช็คว่ามีวอร์ดมีอะไรหรือเปล่าฮะ จะพึ่งชูกุชิไปผมโดนทอสตัดเข้ามา ยิงช่วยกันและอีกวิหนึ่งชูกุชิได้เจอมีดครับสับเข้าไปเรียบร้อยผม เซตที่อยู่ตรงนี้ครับเคสคิวจัดการได้โลของจับนะสกอร์ 1-0 ครับบูมอีสปอร์ตทางด้านดีเจเข้ามาครับมีแบตเตอรี่เซากับพาวเวอร์คล็อก
ใช้แผนของ
ไล่บีบใส่ด้านท้ายแล้วฮะ
47 ปัดแจ๊บ
ไม่มวนยัดหนึ่งทีครับผมนี่แหละครับเป็นด้านคอกเวิร์กเก็บเลเวลมาช่วยกันแก๊งนั่นเอง ทอดดิสเบิลไว้ผมเก็บรูนมาพวกคล็อกยัดลงต่อดีเจเปิดฮะ เก็บอิลูชันครับฉกไปได้ฮะ ฝั่งนี้ดากอนเทลบอกแล้วสับอีกหนึ่งทีสองทีครับเรียบร้อยฮะ โซโลคิวถึงด้านของนานาไปครับมิโคโตะฮะ สเปกตรัลเดเกอร์ผ่านข้างและดิโมเซล เขาคล็อกจับล็อกไว้ผมแล้วก็แบนเดอร์เซาเอาร้านสะดุดไปครับผมไฮ ชูกุชิไล่ตามแจ๊บยิงทางด้านไฮเป็นข้อผมแต่เลือดเยอะอยู่นะไทยนี่ ฝั่งด้านของเอเอครับตายไปคริสเคียวโดนแจ๊บจัดการ ขอทาวเวอร์ย้ำมาต่อฮะซิลิเชนจับล็อกไว้ครับโปรเดสวอลมา ราดเจอร์ครับปาดเข้าย้ำต่อมิโคโตะวาร์ปกลับได้ไหมเจอพาวคล็อกน้องแบกไปฮะ แล้วก็ปั๊มให้มิโคโตะมิโคโตะตายอยู่ดีชินุทาสวนมาที่นานา นานารอดไปได้ NPC ก็ถอยครับกับเนตเคสคิว ซิลิเชนล็อกคู่ไปเอาร้านครับกระโดดถอยไปก่อนครับนานา ครับฝ่ายดีเจไปด้วยเสาข้อมาสองครับ แล้วทอดดีดออกไปหนึ่งครับผมฆ่าทีละตัวพอเอานี่ครับกระตกรัวๆใส่ damage เต็มหายตายวับดักหน้ามาสามไอ cancel ไปก่อนฮะทางนั้น NPC เลือดเยอะ ฝั่งด้านนี้มีมวลมาตบนั้นดีเปอร์เซลโซคิวครับทรีซาเวต พลังแห่งมีมวล แบบที่เซามาแล้วก็นี่ก็ใส่หนักจะเต็มรานเจอร์ไปฮะทางด้านมิโคโตะครับ ยิงกดย้ำมี double damage ด้วยเบรดไฟพ่นไปต่อดูเอลใส่ด้านดีเจตายครับ damage ปลดล็อกมานะฮะ10 damage ว้าพี่ลงไปแล้วสามไอ แล้วก็เคสคิว โอ้มาชุดใหญ่สเปกเตอร์เปิดฮอนมาเก็บงานดูเอลยัดลงต่อครับ สามไอจะรอดหรือเปล่า สามไอครับยืนซ้ายขวาหน้าหลังเข้ามากัน5ครับก็ปล่อยเมาส์เถอะสมาขนาดนี้ เปิด power clock ไปครับในด้านตัวของดีเจ ล็อกเก็ตแฟร์ลงซอสมาย้ำต่อฮะ เดินไฮถอย ได้หรือเปล่าไฮปลาสวนไปฮะยิงกดเข้าย้ำต่ออีกทีไฮตายฮะ ฝั่งด้านล่างก็ยังไงดีครับ ตัวของฝั่งนี่ครับสามไอแตกพ่ายแล้วสกอร์เป็น5-6ครับผม วาบลงมาสับเปลาล็อกไปสายเอครับไอปลาสวนไปฮะ ไม่มวนตบย้ำต่อเรียบร้อยคิลลิ่งสเปรย์ ทางด้านนี้ power clock เปิดไว้น็อกแบ็กใส่ด้าน FBC FBC เจอจ้วงจากด้านจับครับผมและเรียบร้อยซิงเชนมาราดเจอปาดย้ำเหมือนกัน ตาย2ครับทีมบูวิสปอร์ตเล็บนั้นมากระแทกอีกระรอกซิลิเชนกำลังจะได้
กำลังใจดวงน้อยน้อยครับ
ซิลิเชนได้เรียบร้อยผมหายตายฮะ ไทยนี่ โคตรเบสเลย บุกมาย้ำต่อผมแล้วก็ power clock น็อกแบ็กไปฮะสเปกเตอร์เปิดฮอนนั้นหรือเปล่าแล้วตรงตัวจังหวะนี้ครับผมไอ้ปลาลงสองครับจะดูเอลเบดเมลแต่ไม่ทันโดดไปอีกแล้วรอก มึงโดดไปอีกแล้วทอนมามันตามต่อเนื่องจริงแล้วดูเอลจนได้ผมเอาจนได้ฮะเรียบร้อยไปคือลิงสเปรย์ได้มิโคโตะ อีกว่าไปสามไอโซโลคิวนั่นเกสคิวด้านล่างครับเอเอตายฮะ สามไอเป็นบิวออคิดครับผมเริ่มฆ่าตัวสปอร์ตได้แล้วฮะ ยิงใส่ด้าน ABC ฮะ ลิเชนครับผมจับล็อกต่อเปิดมาครับผมอีกแล้วรอบฮะ ทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับ FBC ตายครับส่วนด้านไฮก็ไม่รอดฮะหน้าโรชานกันเลยทีเดียว ไอ้ปลายิงสวนมาครับ บุกมาจังหวะนี้เต็มข้อใส่มิโคโตะฮะ ล็อกดาวน์ลงไว้ก่อนดาวเทลสตันไอ้ปลาสวนเข้ามาครับ หมับเข้าไปโดนจับนะทอสมาย้ำต่อยรอบกันเปล่าทางด้านมิโคโตะลอยซะเองครับผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะไฮเจอไซเลนจากตัวของไอเสน่ห์ครับดับเบิลคิวของนานะเอมเบอร์สเปรด สกอร์เป็น6-15ฮะเงินนำอยู่ 11K ด้านล่างนี้ครับโดนจับตายหรือเปล่าไอ้ซาไมเอาร้านเปิดไป จะบินวอลหนีไม่ได้ผมเขามีตัวของฝั่งนี่ครับดันส์มาด้วยฮะเรียบร้อยไปกับซาไมให้เงินมา403กำลังจะได้แน่นอนของ BKB ฮะนานะ เล่มนั้นทิ้งไว้ผม ซีเชนเราไปที่ไทนี่ครับ อุกมาย้ำต่อปั๊บไปครับไอ้ปลาสวนมาต่ออีกรอบครับสเปกเตอร์ผม เปิดฮอนมาไล่ล่า BKB สวนเลยครับนานะไล่ต่อที่ไฮผมเล็มแดงก็แช่เข้าไปเรียบร้อยสตันใหญ่เปิดมาบทของเดนดาวก็ไหนมิโคโตะครับที่ซาเวตเรียบร้อยไปดูเอลอัดที่ทางฝั่งมิโคโตะเจอต่อไอ้ทางด้านปานาครับผมแล้วก็ตอนนี้บวกกันอยู่ครับดิโมเซลครับผมถอยออกได้หรือเปล่าส่วนด้าน ABC ตายผมดิโมเซลเจอนานะกระแทกไฟเข้าไปเมเกอร์คิวของทีซาเวต ออนไฟร์ แล้วเดินแจ๊บได้ของดีมาพอดีครับผมเป็นนั่นไทม์แลปเพื่อนฮะวางกลับไปเติมเลือดก่อนฮะแล้วค่อยไทม์แลปกลับมาใน5วิ แวบ บุกมาจังหวะนี้ครับ จับล็อกไว้ต่ออีกรอบไอ้ปลาลงเต็มสองครับเอาร้านเข้ามา BKB ส่วนครับนานะตีใส่หน้าของไทนี่เป็นข้อเรียบร้อยไปครับไทนี่ละลายครับใส่ต่อที่ FBC โดนเดอะสวอมเกาะไว้อยู่ฮะใส่หนักจัดเต็ม สินวอเซลเผาซิลิเชนจับล็อกแล้วก็เผาละลายไว้ด้วยเฟรมการ์ดฮะโจมิเนตี้ครับของด้านนานะล็อกเก็ตแฟลร์เปิดมาทางด้านสามารถยิงคอร์ดิเนตยิงคอร์ดิเนตเรียบร้อยครับ จากกระเทลเอาลันเปิดยัดมาอีกทีผมดีโมเซลเจอหรือเปล่าเข้าบทไปผมคอมโบอันนานะตายในดอกเดียวผมแล้วก็ถึงนั้นไทยตายเจอทีสเวตฆ่าครับ ฮุกมาต่อยัดใส่เซนเตอร์สเปกเตอร์สเปกเตอร์แดรกเกอร์ถอยออกไปได้อะ เรดไฟชนเข้าไปคอเฟสจับล็อกที่ด้านดีเจทำแบบย้อนให้ดีเจ ยังไงต่อสเปราล็อกไว้ผมแต่ช่วยดีเจไม่ได้แล้วดอกนี้ครับสตาร์ทจัดแล้วมีเขาโตะ จัดการนะดีเจไม่ได้ก็ดิโมเซลครับสเปกเตอร์สกอร์เป็น11-23ให้เป็นฮาเบิร์ดก่อนสตันใหญ่เปิดเข้าเต็มฮุกมาย้ำดอกไม่ได้เดินครับสเปกเตอร์ตายเรียบร้อยไปโดนตีใส่ด้านมิโคโตะวางซ้อนมาครับสามไอ อยู่ทุกที่ผมไซเลนอัดเข้าไปที่ด้านของเอลซีซิลิเชนจับล็อกต่อดิสเบิลวาวครับไม่ได้ไปไหนครับผมเปิดเบรเบลมาก็ไม่ช่วยผมขึงไว้3ขึงไว้4ฮะ พอเวอร์มีงอยผมสตันใหญ่เปิดมาตบย้อนไปฮะ ดีดออกไปก่อนฮุกมาวันนี้ใส่ด้านโลของฝั่ง FBC เล็บแนนมาย้ำต่อยรองให้ตายครับ ทางฝั่งโตของนานะว่าไงโดนตีย้ำซ้ายขวาหน้าหลังครับผมเคสคิวตายผมเจอ3ไอ้บทและนี่ทีซาเวตจัดการด้าน FBC ไปได้ผมถอนเปิดเข้าบทย้ำต่อทางด้านนี้ทำแบบย้อนให้3ไอ้ต่อยแล้วรอบจับเซฟ3ไอ้ยิงใส่มิโคโตะมิโคโตะเจอสเปาครับสะดุดไว้1เซฟครับ double kill ของ3ไอ้เลยฮะ บ่อยบ่อย GG ครับผม Boom Esports ฮะเกมแรก Fnatic ชนะไป มาดูว่า Fnatic จะแก้แค้น Boom Esports ได้หรือเปล่าต้องรอดูในเกมหน้าด้วยเช่นกัน GG well played 29-11นะจบเกมไปฮะทางด้าน Fnatic กับ Boom Esports ครับ ไม่ตายสักตัวครับทีซาเวต8ตัวฮะ จากตอนแรกที่เลี้ยงเลนสเปกเตอร์อยู่ดีครับ แต่เหมือนว่าเลนของด้านเนเจอร์เฮดก็รวยนะฮะ ด้านไหนจะโยกมา gank ตรงกลางอีกด้วยฮะทางด้านทีม Boom Esports ครับ เสียโมเมนตัมในจุดนี้ครับแล้วก็ทิ้งสเปกเตอร์ไว้กับเออร์ซ่าเดี่ยวๆครับซึ่ง ในต้นเกมสู้เออร์ซ่าไม่ไหวฮะสเปกเตอร์เจอม้วนเข้ามา slow แล้วก็ตบยับๆนะไม่มีตัวหยุดช่วยครับสเปกเตอร์โอเคอาจจะมีแค่ slow ทางด้านตัวของใบมีดครับผมจุกไปฮะ แต่กลับกลายเป็นว่าเข้า creep ไม่ได้ครับ เออร์ซ่าออก Battle Fury มาก็เวลา อัดใส่เดียวเนี่ยไป stack ตัวไหน damage หนักๆมันก็จะ splash damage แนวหลังไปอีกฮะ ทำให้ Boom Esports เนี่ยอาจจะโถมเข้ามา ไล่ล่าเออร์ซ่าได้ลำบากครับผม ในขณะเดียวกันตัวหยุดของ Fnatic ก็มีทั้งคอกเวิร์ครับ แล้วก็เอมเบอร์นะครับผมส่วนวีเวอร์ก็ timing ในช่วงท้ายก็คือออก อากานิมมาแล้วก็วีเวอร์พิ้วๆด้วยฮะตามจับได้ลำบากเหมือนกันตายแค่ตัวเดียวครับ